โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีลูกพ่อ จะตายแล้ว เรามาต่อกันที่สายอาชีพที่2นะครับผมนั่นก็คือ Bishop ครับผม ของ Bishop ก็เป็นเผ่ามนุษย์ครับผมแล้วก็ Bishop เนี่ย จะแยกขึ้นมาจากตอนที่เราเป็นพระมนุษย์ คลาสอะไรผมลืมแล้วเนาะ <laughs> Cleric แยกจาก Cleric ครับผม Cleric นี่ก็แยกออกมาเป็น Bishop กับ Prophet ซึ่งต่อจาก Bishop ก็กลายเป็น cardinal นั่นเอง Bishop เราก็อย่างที่ผมเกริ่นไปในเมื่อกี้คร่าวๆแหละว่าเด่นเรื่อง heal heal เป็นหลัก heal อย่างเดียว heal เท่านั้น ปาร์ตี้รักปาร์ตี้หลงหาคนเล่นยากเก็บเลเวลเองแทบไม่ได้ เรื่องเก็บเลเวลเองนี่ก็จะมีแค่ จะเรียกแค่ไม่ได้เนาะเพราะว่ามัน skill เยอะกว่าพระเอลเมื่อกี้อยู่ ผมแนะนำเรื่อง heal ก่อนแล้วคร่าวๆแล้วกันเนาะ skill heal ก็จะมีนี่ครับผม heal ธรรมดา heal ธรรมดา หรือ มีช็อตโชว์อะไรนิดๆหน่อยๆทำเป็นแกล้งเป็นไม่เห็นแล้วกันครับ หันหลังให้ หันตรงไหนก็โดนสุด ก็จะมี heal ธรรมดาครับ Battle Heal Group Heal Greater Heal เอาละครับผม skill นางเอกอีกอันนึงของประจำเผ่านะครับเผ่ามนุษย์ ถ้าเกิดตามเนื้อเรื่องเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะไปเรียนเวทมนต์จากเอลฟ์แต่เอา skill ต่างๆของเอลฟ์มาต่อยอดได้ หนึ่งในนั้นก็คืออันนี้ครับผม Greater Battle Heal เนื่องจากว่าเราปกติเผ่าเอลฟ์ที่เป็นต้นแบบไม่มี Greater แต่ว่าเผ่ามนุษย์มี Greater แล้วเวลาใช้ Greater มัน heal เร็วมากครับเป็น Greater ที่ heal เร็ว มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามัน heal เร็วมาก heal กว่าเร็วกว่า Major Heal แล้วมันช่วยชีวิตคนได้ทันกับ HP เหลือ10 20 100 200ถ้ากดทันรอด Greater Group Heal อันนี้ก็จะเป็น Major Heal Major Group Heal นะครับนอกจากมี Major Heal แล้วยังมี Major Group Heal อันนี้ครับ Letter Light skill นางเอกเหมือนกัน มีเฉพาะประจำ Bishop ก็คือฟื้น HP 30% ของเลือด สำหรับพวก HP เยอะๆก็ตูมเดียวเห็นผล Balance Light ครับ ของ Balance Light จะเป็น skill heal แปลกๆนิดนึงตรงที่ว่า มันจะหารค่าเฉลี่ยของปาร์ตี้เราอย่างเช่นแท้งเรา ปาร์ตี้เรามันมี2แบบนะครับคือปาร์ตี้9กับปาร์ตี้7ตอนหลังเขาปรับเป็น7แต่ว่าตอนนี้น่ายัง9อยู่ถ้าเกิดปาร์ตี้เต็ม9คนเนี่ย HP ปาร์ตี้9คนแบบว่า knight เนี่ยใกล้ตายเลยที่เหลือ HP ยังเต็มหลอดอยู่ เวลาใช้ Balance Light มาปุ๊บเนี่ย มันจะเฉลี่ยให้ HP ทุกคนหลอดเข้ามาใกล้ๆกัน ดังนั้น knight ที่ใกล้ตาย HP ก็จะหายไปนิดนึงทุกคนในปาร์ตี้ก็จะหายไปแค่นิดเดียว ช่วยชีวิตได้โคตรโคตรดีครับท่านี้ โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีลูกพ่อ นี่เป็นไงล่ะครับหมาป่าเราเก่งซะด้วย ดู HP หมาป่านะครับดู HP หมาป่าไว้นะครับ ให้อยู่ในระยะหน่อยนึงนะ Balance Light มันเป็นอย่างนี้แหละ เลสเทอร์ไลท์30 เปอร์ โป้ง ถ้าเกิดเราไปสู้กับมอนแล้วต้องระวังเรื่องค่าความเกลียดชังนะครับเพราะถ้าเกิดเราฮิวเยอะๆอัดเยอะๆเนี่ยมันก็จะวิ่งมาหาเราเหมือนกัน Vital Light Vital Light นี่ก็เป็น skill ที่อธิบายไปแล้วเหมือนกันก็คือ รักษาเลือดด้วยรักษาเลือดออกรักษาพิษแล้วก็ฮิว ชุบ <laughs> อันนี้ครับผม Resurrection Level 9 เมื่อกี้เอลแค่7 มากกว่าเอลถึง2คืน HP 70% ถ้าเกิดใช้ชุดหมาป่าก็กลายเป็น 80 ถ้าเกิดสัตว์บวกวิก็กลายเป็น 90 Bishop ไปชุบ เหมือนทำประกันชีวิตนะครับ อันนี้เอาไว้ใช้ในสนามรบครับก็จะเป็น Mass Resurrection ชุบสมาชิกใน clan ที่หายไปและคืนค่าประสบการณ์ให้ 55% ถ้าเกิดใช้ตอน war ใช้ตอนอะไรพวกนี้ก็น่าจะเห็นผลง่ายใช้ตอน war น่าใช้ไม่ได้เนาะมันห้ามชุบ ต้องใช้ตอนสู้กับบอส ชุบสมาชิก clan นะครับก็คือว่าถ้าเกิดแจ็คพอต clan ตายหาหมด สมมติว่า clan ยัง40คนอยู่เนาะ ใน clan เนี่ยตายหา39เหลือ Bishop รอดอยู่คนเดียว Bishop กด skill เนี้ยอีก39คนจะลุกขึ้นมาพร้อมกัน เป็น skill ที่โหดอยู่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ทำ skill คนไม่ค่อนข้างเยอะครับ buff ต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเห็นผลจริง Purify นี่ แก้อัมพาต แก้ หลักๆแก้อัมพาตเนี่ยดีสุดแล้วได้ใช้บ่อย Purify ของ Purify จะมีอยู่แค่2ตัวก็คือเป็น Bishop กับ คิเลเอนเอลเดอร์ อันนี้เบเนดิกครับผม ฟื้น HP ของสมาชิกกลุ่มทั้งหมดย้ำว่าทั้งหมดนะครับเมื่อ MP ของตัวเองต่ำกว่า 25% MP ใกล้หมดใช้ท่านี้ได้ ไถ่กู้ชีวิต ทำให้ฟื้นจากสภาพความตายได้อย่างสมบูรณ์ ก็คือเป็นชุบมันเป็นอันนี้เป็นประกันของแท้ เป็นบัฟครับผมเพราะเราใส่ให้ตัวเองปุ๊บ เราไปตายตรงไหนก็ได้ แล้วก็สามารถลุกกลับมาได้เลย test อันที่อยู่ด้านในแล้วเนาะเดินไปได้ มันเลยมันเลย เท่าไหร่เนี่ย โอ้มันกาก ปล่อยมันตีเป็นชาติคงไม่ตายอะ หรือเปล่า <laughs> มันแน่คิดถึงชิบหายเลยไอ้พวกบ้าเอ้ย ไม่เจอพวกแกมา10 ปีพระเจ้า ไม่เคยคิดถึงพวกแกขนาดนี้เลย ช่วย ไม่งั้นคงไม่ตายง่ายๆ เป็นไปไม่พออีกเอาเป็นลากมาให้เพิ่ม โอ้โนผมจะตายแล้วโอ้ เหมือนจะบังบักเหมือนจะมันยังบักอยู่เนี่ย อ้าวไถ่กู้กูล่ะ เดี๋ยว ไถ่กู้ชีวิตกูไม่มีประโยชน์เลยเนี่ย ชุบตรงนี้เลย Skill อีก skill นี้ผมลืมบอกไปก็จะเป็นอันนี้ครับผมของตระกูล debuff ของ debuff ก็จะมี debuff ประจำเผ่าเหมือนกันแต่ว่าของพระหลักๆก็จะเป็นเผา mana ครับเอาไว้ใช้เผา mana ศัตรูใช้กับโอลิมเปียก็ดีใช้กับ PVP ก็ได้ใช้กับบอสก็ใช้ได้เหมือนกัน พายุ mana อันนี้ต่อยอดจากเผา mana มีเฉพาะของ Bishop เนี่ยแหละก็อันนี้เผา mana หมู่ <laughs> เกียน ลบมาลายอันนี้เอาไว้ใช้ลบ summon ครับผม เวลาเราเห็น summon ของศัตรูสามารถลบทิ้งได้เลย Magical Backfire ทำให้ทักษะทำให้ศัตรูที่โดนสาปอันเนี้ย เวลาใช้ MP ใช้ MP เพิ่มขึ้น2เท่า ภวังค์เอาไว้ใช้หลับครับผม ใช้ค่อนข้างดีอยู่นะภวังค์ Matchbox Wind Walk ทำให้ศัตรูที่โดนเนี่ยความเร็วเคลื่อนที่ลดลง 10% เกียน Matchbox Shield ทำให้พลังป้องกันลดลง อันนี้ Turn Stone เอาไว้ใช้ตอนที่ว่าโดนศัตรูรุมโจมตีเยอะๆเอาไว้ใช้ตัวรอดเอาตัวรอดเป็นหิน10วิ ใน10วินี้โจมตีไม่โดนครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใช้คู่กับโล่ทิพย์นี่ใช้สลับกันก็มีโอกาสยื้อค่อนข้างสูงกระแสเรียกเพิ่ม mana Enlightenment ได้รับความรู้อันยิ่งใหญ่ทำอานุภาพฮิวเพิ่มขึ้น40พลังเวทเพิ่มขึ้นความเร็วป้ายเวทเพิ่ม critical เพิ่ม skill โกงครับ ใช้ค่อนข้างเร็วนะ เป็นคล้ายๆกับเป็น skill ที่เราใช้ buff เพื่อเปิดก่อน พอใช้ skill นี้ปุ๊บเราก็สามารถใช้ skill ที่เหลือยัดได้อยู่ เอาละครับมาถึง skill สำคัญสำคัญของ Bishop แล้วนั่นก็คือ ไม่ใช่ Bishop สิจะบอกเป็น cardinal แล้วกัน skill สำคัญสำคัญของ cardinal แล้วก็คือ Sublime Sacrifice สละตนเองทำให้ HP MP และ CP ของฝ่ายเรา ฟื้นฟูและถูกภาวะไม่ติดผล เอาไว้ใช้ฟื้น HP MP CP นะครับผมของฝ่ายเรานี่คืออะไรก็คือว่าปกติเวลาเราไปต่อสู้อ่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ clan เดียวกันหรือต่างกิลด์ต่าง clan นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำปาร์ตี้พันธมิตรได้อันนี้ครับผม เปิดมาแล้วหาก่อน อยู่ไหนว่ามามีอยู่ ไม่มีก็ได้จำไม่ก็ได้ละไม่ค่อยได้ใช้นานครับตัวนั้น นี่ไงเชิญสมาพันธ์ เป็นการทำเอาปาร์ตี้หลายๆปาร์ตี้มารวมกันเพื่อทำสมาพันธ์ เวลาหลายๆปาร์ตี้เข้ามาในสมาพันธ์ปุ๊บมันจะมีบอกข้อมูลรายละเอียดว่าปาร์ตี้มีกี่คน ตอนนี้มีใครอะไรบ้างแล้วสามารถแบ่งมาได้ ดังนั้น ท่านี้ Sublime Self Sacrifice นี้ก็คือฟื้น HP MP CP ให้กับปาร์ตี้ 2-3 ปาร์ตี้ได้สบายๆครับ แน่นอนว่าก่อนทำก็ไถ่กู้ไว้ก่อนแล้วกัน พอไถ่กู้เสร็จปุ๊บใช้ปุ๊บเรียบร้อย โอเค อัศจรรย์ฟื้น HP ทั้งหมดของสมาชิกที่เหลืออยู่กินตายอาคม1ดวง อันนี้คือใช้ heal clan ครับผมฟื้น HP ของ clan ทั้งหมด เขตชำระล้างมลทินอันนี้เอาไว้สลาย debuff สลาย debuff ใกล้ๆเราแล้วกันอันนี้ชำระล้างอันนี้ก็ล้าง debuff แต่ว่าเลือกคลิกใส่เป้าหมายเดียว คล้ายๆกับ Verify สับไลท์ซิกไฟลาก่อนโลก ดูสิครับ HP แค่นี้แลกกับทุกคน HP เต็ม MP เต็ม CP เต็มโคตรคุ้ม อัศจรรย์ Hell yeah Element จะลองใช้อันนี้แล้วกันเนาะ Balance Light คาตาคอมคาตาคอม ไป Dark Omen เลย ถอยกลับมาดิ ตายแน่ <laughs> กลับมากลับมา กลับมาโว้ย ไอหมาป่ากลับมาโว้ย ไอฟิตจากไหนเนี่ยไม่ยอมกลับด้วย ปกติสั่งโจมตีเราก็ต้องกลับมาหาเรานะไม่มาเลยอะ ขอบคุณว่าจะกลับมาได้ ตายไหม อยู่กับ Bishop แล้วตายอับอายกันไปแล้ว ดีสู้ต่อไป มานาหมด โชคดีลูกพ่อ พ่อมานาหมดแล้วพ่อขอโทษพ่อผิดไปแล้ว <laughs> รอด <laughs> ไปหาที่ใช้โฮอันเดสหน่อยละกัน อันเดสไปไหนดีรอบนี้ ลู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 นลูน ไม่สามารถใช้ได้ขนาดนี้ขอบคุณครับ วาร์ปกับก็ได้ไม่ง้อ ตายเปอร์ลด <laughs> ลด5เปอร์ลด4เปอร์กว่า แม่ย้อย จาก85หรือ84เลย ของบัฟ Bishop นะครับผมก็จะเป็นเลเวล2ซะมากกว่าเลเวล1เลเวล2แต่ว่ามีข้อดีหน่อยตรงที่ว่า Bishop จะได้ Acumen มาด้วยทำให้ตัวเองสามารถไล่ไวตลอดไม่ต้องซื้อยาครับ แล้วก็ใส่ Berserker Spirit ทำให้ไล่ไวขึ้นอีกนิดนึง Bishop ก็เลยค่อนข้างรักษาไม่ต้องใช้ยาไล่ไวผิดกับของเอลของเอลไม่มีอะไรช่วยไล่ไวต้องกินยาอย่างเดียว ชึบ ป่าคนตาย การเก็บเลเวล เกาะชาวบ้านครับ <laughs> ถ้าเกิดไม่อยากเกาะใช้ Inquisitor ช่วยได้เหมือนกัน ใช้อันเดียวเนี่ยรู้เรื่องละ อยากโจมตีหมู่ก็ได้ โดนตึง <laughs> โอเคไปหา undead สักตัว Bishop เป็นอะไรที่ undead เกลียดและกลัวเป็นนั้นมากครับ เราสามารถสาปอัมพาต undead ได้ โอ้มันมาแล้วพระเจ้าสาปไม่ติด พระเจ้าทำไมไม่ติดวะปกติติดยังง่าย แข็งไปซะ แข็งแล้ว หมดพิษสง ไม่เอาเพเว่นก็ใช้ได้เหมือนกัน อัพไปเปล่าอัพดิ เอามาสักตัวสิมาหวัดดีอีกตัวนึง ไม่เจอกันนานนะพวกเราอะ หวัดดี อันนี้เราจะมีอันนี้ครับผม รีโพส แต่รีโพสต้องใช้อะไรต้องใช้รีเคียมง่ายกว่า โอ้โนทำไมใช้รีเคียมเหมือนรีโพสไม่ได้ โอ้ no เราใช้ Riposte กับ Requiem ไม่ได้ ปกติใช้ได้ดิ skill ยังกดได้อยู่นะ แต่ใช้ Riposte กับ Requiem ไม่ได้ มันจะเป็น skill เอาไว้ตัดความตั้งใจการโจมตีของ undead ครับ ของอันเนี้ย Requiem อะไว้ตัดได้ พอใส่ปุ๊บพวกมอนพวก undead ก็จะไม่โจมตีเราต่อ โอ้ Riposte ก็ใช้ไม่ได้ Requiem ใช้ไม่ได้ โอเค ไปก็ได้ หรือมันใช้ได้ต่อเป็น Inquisitor ลองหน่อย Inquisitor ก็เหลือแค่ Turn Undead โลทิป โพ Undead แพลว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  ก็เดินเราประกาศนีครับผม ถือว่าจบแล้วนะครับผมสำหรับแบบ Cardinal Bishop ต่อไปไปต่อที่ Prophet ครับ